ปลาเค็งหน้าใหญ่สุดสำตัวนี้บ่เฮ้ย ส่ำบ่ ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง หมากหอยมันเน่าหลาย มันเป็นหยังเด้หมากหอย ตัวใหญ่แฮงเลย ป้า ปลาดุกอยู่ทางพื้นปักกัน ปลาดุกเอาเมือไว้ให้มิวกี้กิน ปลาเค็งให้พ่อเพิ่นเฮ็ดแห้งเบิดโลด เอาหัวสิไคมานำเอือก หัวสิไคหอมๆ
ไปพี่น้องเอ้ย ของฝาก รักษามะขามเนาะ มะขามอีกพี่น้องเอ้ย พอได้เอาไปกินส้มกินหยัง ดีแก้เจ็บคอพี่น้อง มาไว้ มาไว้ แต่เดี๋ยวไป
จะหน่อยพ่อจอนหนีปะ เดี๋ยวมาไว้ มาสบายดีป้าลุงก่อน
หมดแดงดิน
ไปดีจังเมือไว้ เอาปลาแล้วจังเมือไว้ ไว้
ยกก็ได้สามตัว ครับ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลังจากห่างหายไปโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะ บ่ได้ค่อยลงคลิป ตั้งบ่ได้ลงคลิปเลยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ค่อยว่างเนาะ เฮ็ดงานเฮ็ดหยังแหน่ครับ บ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาบ้านเนาะ มาบ้าน มาฮอดมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยออกมานาเลยมาหาปลาพี่น้องนี่ อันนี้ปลาดุกเคาะบ่อพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สามตัวเนาะ สิไปเอาปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ไปตึกเอาปลาเข็งมาเฮ็ดปลาแห้งพี่น้องเอ้ย ปลาแดดเดียวเนาะ ไปเฮ็ดแห้ง พอได้ลงไปกินอยู่บ่อนเฮ็ดงานแหละพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดแห้งไว้เนาะ เมื่อกี้ก็ไปเลย ไปพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลยว่าจักโตใหญ่ส่ำใดละปลา
สบายดีเด้อพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้เบิ่งแต่เฮิง
อ๋อ เดี๋ยว
จะบ่ขังหามันติบ่ปลาดุกห้าง ย่านพายางมัน
ต้นไม้งามนี่มันเป็นน้ำมันนั่น
เออ
ต้นไม้
หากคำสีเรือก็เรือตัวหนึ่งสองตัวมันรอด อันนี้ หรือเจ้าคิดว่าบ่เรือละ
จังเลย ทำให้มันบุ้ยมันยังก็คือสิยังเรืออยู่แล้ว
สามตัวเอาเมือไว้ปิ้งให้เด็กน้อยแล้วกัน
แต่บอกครบ
เพื่ออยากแกงใส่อันนั้น
ยังเหลืออยู่บ่บอกครบ
ข้อยเห็นแต่ตัวเดียว ตุ้มเตี้ยม ตุ้มเตี้ยมยามใดกัน
ไปเรื่อยๆ ยังปิ้งอะ
ตัวเดียว ข้อยเห็นตัวเดียว เปิดน้ำใส่แหน่ปะ ผู้เจ้าก็มา แล้วก็มามื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นก็สีข้าวสีน้ำอยู่เฮือน แล้วก็มื้อฮื้อก็ไปละ ก็บ่สิบ่ได้มาบริบัติปานใดดอกพี่น้อง
ก็บ่ได้เอาอันนั้นมาล่อก่อน
แล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ได้ค่ะ แล้วเคาะบ่ได้เฮิงซะออก แล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ แต่พี่มันเคี้ยวแห้งกว่านี้
อ๋อ เนาะพี่น้องเอ้ย มารุ่นเบิ่งปลาได้บ่เฮาพี่น้องปลาเค็งมันสิตัวใหญ่ส่ำใดเนาะ โอ้บ่ได้อันนั้นบ่ได้ครับ เค็งได้บ่ เห็นอยู่บ่ปลาคอ ไปตอบอยู่ตอนนี้ อ้าว เค็งพี่น้องปลาเค็ง ไปเฮ็ดแห้งตากแห้งไว้เนาะ โอ้ไปปลดบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ปลาเค็งปลาเค็ง ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแห้งตากแห้งไว้พี่น้อง โอ้ โอ้ตัวนี้ยังน้อยอยู่เด้ใหญ่บ่ทันหมู่เด้เนี่ย ตัวน้อยก็ปล่อยลงคือเก่า โอ้ โอ้ยากกระปดใช่บัด
ใหญ่อะดีต้น
โตก็ใหญ่บ่ทันกันเนาะ
ปลาดุกตัวใหญ่ๆเนาะ มันสิปักกันเลยกับปลาดุก
อย่า
โทรศัพท์ไป หมกหอยนะ มันในหอยที่สุพลอยเอามาปล่อยใส่
หอยคือบ่เห็นเลย เข้าเบ้าบ่
นี่อันนี้มันเน่าจักจังว่ามันจะเข้าได้ติมันคือเน่าเบิดเลยนี่ช่องหน่วยเน่าเบิดเลยนี่
ตัวได้เน่ากับพ้นเนาะ
หอยโหลนะ
นี่เข้าเบ้าเข้าหยังจ้ะ
แหขาด หอยอันนี้หาอึดเลย นี่หลายหน่วยอยู่สุพลอยเอามาทิ่มใส่แต่ช่วงยามดำนา อยากกินได้เห็ดน้ำจิ้ม ซีฟู้ดกินกับต้มหอย
เอาปลาเอามักสมหม้อแล้วก็ยังสิเมื่อบ้านนี่พี่น้อยเอา เครื่องไปส่งให้แม่เพิ่นเนาะของฝากน้องสาว เฮ็ดแห้งไว้กิน ทอดกรอบๆก็โอ้ก็ขายได้เนี่ย
ฮักเมื่อน้ำหัวสิไข่ เอาหัวสิไข่เอาหมักบวบ ไผ่อีตู่อย่าลืมบอกคอยเอามักนาวหน่อยเด้อ นี่พี่เจบอกเอามักนาวมาเนี่ย
บ่อตัวไหนซื้อปลามาลงใหม่
ตัวใดดีถิ่มลงคือเขา
แม่ไข่ได้เนี่ย เจอกับไข่ออกอย่างเจอกับ น้ำใส่ตลอดจะมีลูกมียัง
มันสิไข่ออกอยู่ติปลานี่
ปลาบ่ได้เห็นมันเห็นหยังแล้ว อ๋อตัวนี้ใหญ่เลย
เจ็บแต่มันแข็งนะมัน ขี้มัน เงือบอันนั้นมันก็พอแห้งแล้วนะเนาะ
เจ็บเลยเลือดออกเลย
ปวดนะทั้งเงือบทั้งอันนะ เออปลาเค็งตัวบักใหญ่ๆปลาเค็งไม่ไข่ ปลาดุกกับบักใหญ่ๆนะ ปดยากเลยนะ
ถ้าเอาหัวอาหารมาล่อหว่านจุ่มนั่นบดเดียวนี้ ก็ได้เอาหัวอาหารมาล่อมันกระจายกันไป
หอยจูบไม่แต่หน่วยใหญ่
โอ้ยขาดเลยเนาะอันนี้
ปลาน้อยติดแห
ออกยังไม่อยากออกโอ้ย
ได้อยู่บ่ต้น ใหญ่เลย ตัวน้อยตัวใหญ่ ก็สิเก็บบักหอยลงน้ำ
เจ็บแล้ว ปล่อยแล้วออกแล้ว
ปล่อยบ่ น้อยเนาะ ยามตรึบใส่มือเจ็บเท่าใดปลานี่นะเบิ่งขี้นี่มันพึ่งอยู่ตลอดนี่ เขาเอิ้นอีหยังมันอันขี้นี่ก็พอแห้งนี่มันทั้งข้างไอ้บัดนี้ ปลาเค็งหน้าใหญ่สุดสำตัวนี้บ่เฮ้ย ซ้ำบ่ ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง หมากหอยมันเน่าหลาย มันเป็นหยังเด้หมากหอย ตัวใหญ่แฮงอะไรป้า ปลาดุกอยู่ทางพื้นปักกัน ปลาดุกเอาเมือไว้ให้มิวกี้กิน ปลาเค็งให้พ่อเพิ่นเฮ็ดแห้งเบิดโลด เอาหัวสิไคมันนำเอือบ หัวสิไคหอมๆ บวบหอยอยู่เสาเถียงพี่น้อง เก็บเอามาใส่แกงปลาดุก
มาม่าบวบ มาบวบตัวนี้มันยังไงบ้างรู้
มันหล่นจนบางไปเลยหมากสมอ เพราะว่าหล่นลงมางัวก็กิน เพราะมันสุกเด้เด้
งัวกินบ่เนี่ย
เออ กินได้
อ๋อ
หมากหล่น ที่มันหล่นหลายนะ งัวเก็บกิน ไปล้างน้ำเอา กกนี่นะหมากน้อยๆ กรอบๆ มันเหลืองๆ มันสิเลยกินแฮงแซ่บ
เก็บเอาเด้อ เก็บเอาเด้อ
เก็บหมากสมอ
เก็บหมากสมอยัง
เก็บเอาแล้ว เก็บใส่ถุง เอาหมากสมอลงไทย เมือเฮือนเพิ่นสิเอามะขามพร้อม อยู่เฮือนอยู่นาบ่มีมะขาม มะขามหมากสมอ ไปสู่เพื่อนร่วมงานกินติ เก็บหลายๆ เพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อย
เก็บเอาหลาย
เออ ถืกหลังข่อย เออ ถืกหลังข่อย
เจ็บบ่
จุบหม้อตกใส่หลัง
เจ็บบ่
เจ็บ พอแล้วมิคิว ล่นเบิดจนยังบาง
เจ็บปากบ่
มักบกมันเบิดเลยลูก มักบกจนเบิดจนคอยหาเก็บ กกตัวนั้นน่ะมันล่นก้อนหมู่แห้งเบิดแล้วกกตัวหน่วยใหญ่ๆตัว
พวกคนไหนก็เป็นต้นมั่งได้ไงนะ
หมากนั่นใหญ่
ต้นไม้
ใหญ่เนื้อลายแต่บ่กรอบตัวนี้ หมากน้อยแต่กรอบๆตัวนี้นะ คนละแบบคนละแนว เดี๋ยวสิเก็บซอยกองอยู่ ไปเก็บบางบกไปเก็บบางบกใส่น้ำไปอีกลูกจ้ะ
เก็บหลายได้หลายแล้วบ่ ที่ได้หลายแหละ
มักบวบแก่เมื่อกี้ปิดลิ้น
แก้เจ็บคอเด้อ แก้เจ็บคอ
ประโยชน์หลายแล้วหมักสมอ
เจ็บเจ็บมัน เออ เจ็บคอไม่อ่ะ แม่แม่นี่ตัวนี้น้อยแม่แม่แม่เหรอ ตัวไข่ ตัว อย่าพอ
พี่น้อง ของฝากรักษามะขามเนาะ มะขามอีกพี่น้องก็ได้เอาไปกินส้มกินหยัง ดีแก้เจ็บไอแก้เจ็บคอพี่น้อง ไปเด้อเมียเด้อบัดนี้เด้อ
เก็บมักสมหม้อแล้วก็สิไปเก็บมะขามต่อพี่น้องเอ้ยมะขามไปเอาอยู่บ้านเนาะเพราะว่าอยู่นาบ่มีมะขามพี่น้องเอ้ยลูกสาวก็ดีใจแฮงๆเห็นพ่อมาหาเนาะ ได้เอามะขามแล้วก็สิหาเตรียมเครื่องเตรียมของพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง